สวัสดีจ้าพี่น้องที่รัก ทุกคน
ของเหรียญเมลี่สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าเป็นไทยมาก
เออวันนี้แปลกๆเนาะไม่มีเสียงอะไร
ไม่มีเสียงอะไรเพื่อนๆ สวัสดีหน่อยน้องเมลีอยู่ตรงไหน
<laughs> ไม่ใช่เหรอตี
ไปไหนแล้วล่ะน้องเมลีทีเนี้ย
อันนั้นเมื่อเช้านี้
รู้รู้สึกรู้สึกบ้านเตียนมาก <laughs> บ้านเตียน
นั่งเอานั่นมาจัดเต็มก็เลยเก็บสักบาทบ่ทันได้แล้วดอก
อืม เพราะนางก็จะไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ เพราะนางกลับมาก็เล่นนิดหน่อยกับโอลิเวีย
นิดหน่อยเออข้าวนึงก็กินข้าวกินน้ำอาบน้ำนอนเห็นบ่ค่อยนั่นดอกมัน
จ้ะ โอเค แตง เอามาตำกินกับพี่ทรายจ้ะ จอยเอาแตงมาตำกินกับพี่ทราย แล้วก็มะเขือเทศมา แล้วก็ ขาดไม่ได้
<laughs> นอนยิ้มมันว่าขาดบ่ได้
นอน อันนี้ธรรมดานะ
บ่เออ
เอออันนี้เรา
มันก็รสชาติคือกันจอยว่า
ดมดิ
ดมสิว่าซั่น
ว้าวหอม
อืม
กระเทียมไปก็จะแซ่บ
<laughs> หอม อันนี้เก็บมาจากบ้านโอลิเวีย
อันนี้ต้ม
เอ้านึกว่าเอาออกหมดแล้วเว้ย
เอออันนี้ต้ม ต้มจิ้มพริกนะเพื่อนๆโอ้ยแซ่บ
อีหลีแซ่บ
เคยเอาไปนี่หรือยัง ทำแกงส้มก็แซ่บแซ่บ
อืมบ่พี่พี่พี่จะลวกซื่อๆแล้วก็กินกับ
อันนี้ถั่วจะมันคล้ายๆ
กับแจ่ว
มันคล้ายๆถั่วแปบบ้านเรานะแต่มันยาวเพื่อนๆ
อืม
อันนี้เอามาทำส้มตำก็แซ่บนะ เอามาลวกจิ้มพริกก็แซ่บ เอามาทำต้ม แกงส้มจ้ะ อร่อยมาก
อืมอืม
ล้างใช่ไหม เอาหมดไหม จะเก็บไว้
ล้างเลย
เอาหมด
เรากินหมดไหมกินหมดก็ทำทำหมดโลดกินไม่หมดก็เอาเหลือไป
เอา เอามีดมาให้จอยหน่อย เอามา จะจับมันอร่อยจอยชอบชอบนะอย่างเงี้ย แต่ปลูกไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ตัวหนอนมันกินจ้ะ หนอนมันกินต้น อันนี้มันแข็งนะยายไม่เอา
อืม อืม
ไม่จะเอา
ว่าอันไหนแข็งก็อย่าเอา
แข็ง คล้ายๆถั่วแปบจ้ะ แต่แซ่บ อืม
เอาอันผัดไหม
ไม่ต้องผัดหรอกก็ต้มไข่เอาก็ได้เลยยาย ก็เนี่ยมันก็พอแล้วแหละ แล้วก็กินพริก
หรือทอดอันนี้เอาเดี๋ยวนะว่ามันทอดแล้วคล้ายๆกระทะดาดกระทะเอา
กระดาษอะไรง่ายๆ ไม่ต้องไปทำ
ไม่ต้องผัดหรอกเนาะ
เออ ไม่ต้องผัดหรอก อย่างเงี้ย เจ้ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ
เออ
อาทิตย์หนึ่ง
จะไปเข้าป่าเห็ด
จอยจอยครับเข้าป่าเห็ดเพื่อนๆ แต่ยังไม่กล้ากินเลยต้มไว้แล้ว <laughs> ต้มต้มไว้แล้ว
เออ
เออ ต้มไว้แล้ว แต่ว่าไม่ยังไม่กล้ากินเลยเพื่อนๆเอ้ย พอเก็บมาก็กลัวอีกทีเนี้ยฮะเขาก็บอกกินได้กินได้เรารู้ว่ากินได้แต่ว่า กลัวไงพี่เพื่อนๆถ้ากินผิดไปคำหนึ่งตายขึ้นมาทำไงอะ
อืม
เนาะ กินเขารู้อยู่ว่ามันกินได้แต่ว่าบางทีกินไปแล้วบางที คำเดียวทำให้เราตายก็ ไม่ไหวนะเพื่อนๆนะ
อืม
นั่นแหละ ต้ม <laughs> จอยบอกพี่ตาไม่มีเห็ดไปให้หรอกนะ ยังไม่ได้แกงเลย ยังไม่ยังอยู่ในช่วงกึ่งกลัวอยู่ เขาบอกกินได้ค่ะกินได้ค่ะ ก็รู้อยู่กินได้แต่ว่าก็กลัวอยู่เนาะ
กินแต่แต่กะยานดิ
เออ
ต้มไข่พี่น้อง ไข่ต้ม
ไข่ต้ม เงียบเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างน้องเมลีไม่อยู่
ขาดเนาะมือนี้จอย
รู้เหงาไหมถ้าจอยไม่มานี่พี่จะเหงามากนะวันเนี้ย
เออพี่ก็เฮ็ดงานบ้านเหงาสไตล์พี่นี่ล่ะ
อืม น้องเมลีไม่อยู่นี่เหงามากนะเพื่อน
อืม ขาดเสียงอันนกเสียงอันเจียวจ้านกแก้ว
ๆนกแก้ว
อืมนกแก้วไม่อยู่
นกแก้วนกขุนทอง
อืมนกแก้วนกขุนทองไม่อยู่
นางก็คงจะไปเล่าเพื่อนแล้วแหละวันเกิดได้อะไรอะไรอะเพื่อนๆ
อืม
ไปแคมปิ้งแคมเปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเล่าเขาทุกอย่างทุกสถานการณ์
เด็กอืมเด็กหน่อย อวดกัน
โทษทีค่ะ
หุงข้าว
วางไปหมด
<laughs> ฟังเสียงโหลด
เออ
ปิ้งมาเลย
เพื่อนมันเอ้ยใครมีเมียมีเมียแบบนี้ไม่ได้นะโม่โม่พัง โอ้
เอาคิดเอาว่าอันเฮ็ดรุดมือบาดนี้มันสิเชฟบ่เชฟเก่าจอยเบิ่ง
อืม
อันเขาบางเทื่อก็เขาบ่บ่ได้เขาในหม้อโอ้ยตั้งแต่มาพุ่นแปดปีแล้วบ่
อันนี้กี่ปีแล้วหม้อหม้อเนี่ย เอามาจากเมืองไทย
อืม
อันนี้แกขนมาจากเมืองไทยนะจ๊ะเพื่อนเพื่อนหม้อเนี่ย
เออ ใส่คุ้มค่า
เนาะ
อืม
มันเบาด้วยเนาะ
ขนาดหวดหวดก็ยังจนเขาเจ้าจนถ่วงว่าเอาคือใส่คือใส่จนว่ามันหูขาดเอาใส่จนมันใส่บ่ได้พุ่นล่ะ
<laughs> ดีดีไม่ปะด้วยนะ
เออ
ปะผ้านะ
เอาผ้าปะคือสมัยก่อน
เออ เอาผ้าปะเหมือนสมัยก่อนนะ
อืม
เพื่อนๆเอ้ย อันนี้จอยจะลอกไอ้นี่มันออกจากอันนั้นที่มันแก่ๆแล้วมันก็จะมีซังอย่างเงี้ย อืม
เอาอีกแค่ไม่รีบกลับมาอยากกินน้ำข้าว
นะหิวอยู่แล้วแหละพี่
อันอันต้นอันนั้นไหมจอย
บ้านหางจระเข้
บ้านหางจระเข้ พี่อยากเอาอันมาปลูกไว้ มันท่าหนาดีได้จอย
รู้อยู่
ย่ามันลอกเปลือกมันออกเอามาท่าหนา
อืม เคยอยู่
อืม
อืม
เคยอยู่ใช่ไหม
เคยเอายิ่งเอาไปแช่แข็งแข็งเอาไปแช่ในช่องแข็งสักหน่อยนะ
ให้มันเป็นเจลเย็นๆใช่ไหม
เออให้มันไปเจลเย็นๆอยู่ แต่ว่าจอยไม่ชอบกลิ่นมัน
นั่นบ่
อืมจอยว่ามันคิ้วๆอ่ะเพื่อนๆคิ้วยางมันอ่ะนะ
โอเค
โอเคเอามือจุ่มๆด้วยนะเพื่อนๆนะจุ่มๆ
เออ เอาเธอบ่เฮ็ดแบบนี้บ่จอย
ก็ทำอย่างนั้นแหละแต่ว่าตอนนี้มันชินแล้วไงก็รู้อยู่กะเอา
บ่กะเอาบ่
กะด้วยสายตา
พี่ต้องจุ่ม <laughs> หนึ่งข้อ
ไม่จอยไม่เคยจุ่มมันจอยก็คือกะเอาไงคือมันชินแล้วนะหุงข้าวมานมนานนะเพื่อนๆชิน
อืม
แตงกวาเนี่ยในทั้งสวนก็มีแค่นี้แหละ
แตงกวาจากสวนเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
จากสวนแตงไทยแตงกวาจากเมืองไทยจ้ะเขาเรียกแตงร้าน
อืม
เนี่ยแตง
พันธุ์จากไทยเฮามันบ่จอย
พันธุ์จากไทยเราแตงร้าน
อืม
จำได้ไหมที่ป้าป้าสามให้เรามาแล้วเราเอามาตำที่จอยแบ่งมาให้พี่เออแข็งๆนั่นน่ะ
เออเออ อืม
แซ่บๆอ่ะทำไป จอยก็จะล้าง
ทำไป
ล้างผักต่อกันจ้า พรุ่งนี้ก็ไปช้อปปิ้งกับย่าสิยาย
เย่พรุ่งนี้ไปกับคุณย่า โอ้หลายได้นี่จอย
อะไรหลาย มันไม่ได้หลายงั้นแหละ นี่จ้ะ
เธอมักตอนใหญ่หรือตอนหน่อย
เอาตอนใหญ่ๆไว้กันต้นน้อยเดี๋ยวมันมุ่น มันมุ่นเพื่อนๆมันละเอียดเกินไป เอาเปิดเตาไงล่ะทีนี้เปิดหน่อย เปิดหน่อยสิคะ อันนี้เมนูอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
เนื้อย่างกระทะ
อันนี้เรื่อง เนื้อย่างเกาหลีสไตล์ไทยๆจ้า
ย่างในกระทะนะจ๊ะ
โอ้ยควันหุยๆเลยทีเนี้ย
ปกติอันพี่เสียไว้แต่พัดจอยแต่ว่าเขาบ่ผัดเขาก็ย่างแบบนี้เอา
ใช่ไหม
กินกับตำถูกอ้อตำแตงแซ่บๆอืม
อืมตำถั่วไม่ใช่ถั่วต้มจ้า
อืม
อันนี้ก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
อืมเดี๋ยวก็ตำ
นี่
อันนี้
เพื่อนๆ เห็นไหมนะ
<laughs> เห็นไหมน่ะ
จอยก็มี ไอ้นี่จ้ะมีร้านส้มตำส่วนตัวก็นี่แหละนี่ <laughs> ร้านส้มตำส่วนตัวนี่
เออ แซ่บบ้างบ่แซ่บบ้างเด้อ
ก็แซ่บตลอดอยู่แล้วก็กินหมดทุกรอบนะเพื่อนๆนะเออแซ่บตลอดอยู่
บ่ มีใส่น้ำตาลนิดนึง
ยายใช่ไหมอันนี้ถุงอะไรทิ้งใช่ไหมยาย
ถุงไว้จะใส่อันนี้
นี่นะ
ผักเลย
นี่นี่ก็คนยืนคอยกินจ้ะ
มีแต่แบบพริกแข็งมันก็สิจางเลยแบบพริกดิบ
อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้าหมูดาดจ้า
หมูดาด
หมูดาด
บักพริกดิบหมดแล้ว
หมูดาดหมูดาดชิมสิแกหมักอะไรมั่งในเนี้ย
มักแบบธรรมดามักไว้ถ้าผัดไง จังว่ามันชิ้นหน่อย
อร่อย อร่อยจ้ะ หมูแดดเดียว นั่น
โอ้เดีย
นั่นเพื่อน ไม่ปกติแล้วนะเนี่ย
บ่แม่น
สำลักอะไรเนี่ย
บอกพริก
ฉุนฉุนฉุนนั่น
What?
ฉุนจริงๆเพื่อนๆ พริกฉุนมาก โอ้ยพี่เอ้ยพริกอะไรของพี่ขนาดนี้เนี่ย
ไม่
ละ
ถ้าถ้าเป็นพริกดิบผสมโอเคอยู่แต่พี่ไม่มีพริกดิบวันนี้
อืม
ขาดไม่ได้น้ำดำดำนี้
น้ำดำๆก็คือน้ำปูจ้า
อืม อันนี้กระจอยเอามาไว้ให้ได้นี่
อืมน้ำก็เขย่าเขย่าเขย่าไปเงี้ย
อันนี้อย่างก็ให้จอยน้ำ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกไม่ชูเคยก่อน
อ้าวจัดการเจชู
ป้าชูใส่นิดนึงยายชู
เจซูเจซูเจชู
อืม อืม
มาดามชูจ้า
อืม
ไม่ใช่ชูชกนะ
บัว
<laughs> ไม่ใช่ชูชกนะเพื่อนชูรส ใส่ลงไปจ้า
วันนี้ตำแตงชะจากไทยแลนด์ว่าไม่ว่าจากไทยแลนด์หมายถึงพัน
พันของเมืองไทยจ้าแตง
เออ หอมหอมนะจอย
แตงร้าน
อืมเอาพันธุ์ของฝรั่งมาให้เบิ่งดูล่ะอยู่ในตู้นั่นซื้อมาอยู่ในจอย
เหรอ
อืม มันจะต่างกันไหมจ้าพี่น้อง แต่ก็กินแทนกันได้นั่นแหละจ้านั่นหมายถึงว่าโชคดีที่ได้กินไทยได้กินของไทยเฮามันสิแซ่บกว่ากันนี่นะจ้า
เออคือคือมัน
นี่ของเขาเจ้าเบิ่งนี่มันสิเป็นแบบ มันจังไดดอกมันสิบ่คือกัน
เปลือกมันจะจะนิ่มๆอันนี้เปลือกจะแข็งแข็งจ้ะ
เออเนาะ
อืมอันนี้จะแข็งกรอบอร่อยเนาะของบ้านอะไรก็อร่อยที่สุดแหละบ้านเราอ่ะ
ของบ้านเฮาน่ะเนาะเพราะเฮาเคยชินไงจ้ะชินปากเฮา
เออเนาะ เออ ของของไทยอร่อยสำหรับจอยอร่อยอร่อยทุกอย่างอะอันไหนที่จอยชอบอ่ะ ของฝรั่งก็กินแทนกันได้อยู่จ้ะแต่มันก็ถ้าถ้ามีสองอย่างให้เลือกก็คือเลือกของไทยจ้ะ
เออแม่นถ้ามีให้เลือก
อืมถ้าถ้ามีทุกอย่างให้เลือกคือจอยก็จะเลือกของไทยนั่นแหละเพื่อนๆ ของไทยเราคือเรากินมาตั้งแต่เด็กเนาะมันก็เลยแบบว่ามันชิน
อืม มันชินรสชาติอืม
มันชินรสมันชินทุกอย่างของฝรั่งก็โอเค ยาไม่มีก็กินกินได้
น้ำดำปื้อๆเด้อ
เสียงขูดนี่โหเพื่อนๆเอ้ยมืออาชีพเลยจ้า
เสียบเลยจ้ะ
ดูน้ำ
เหมือนตำมะกอกใส่มะกอกเนาะ
จ้ะ
อันนี้น้ำดำเพราะว่าใส่นั่นเด้อนั่นเลยมาแซ่บๆนี่
นี่จ้า
ใส่น้ำปูมันจะแบบนี้แซ่บเลย
แซ่บเลยจ้ะวันนี้ก็นี่จ้ะ
อืม
อาจ้ะเดี๋ยวจอยจะหาข้าวกินกันรอบเพื่อนๆไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยจ้ะบ๊ายบายครับทุกคน
บาย
บาย